สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ สีนี้นะคะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็แซมด้วยกลีบสีชมพูนะคะ จะสังเกตว่ามีดอกที่แซมด้วย สีชมพูนิดๆหน่อยๆนะคะ แค่บางดอกเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะเรียกกันว่า Orange Pink ค่ะ ก็เรียกตามสีเลยนะคะ สีส้มกับสีชมพูปนกันในหนึ่งดอกนะคะ เรียกเธอว่า Orange Pink ค่ะ สวยค่ะ สวยน่ารักมากๆเลย แล้วก็ อัตราความเป็นทูโทนของสีนี่ก็มีปริมาณหนาตานะคะ แต่ก็ ไม่ได้เป็นทุกดอกนะคะ บางดอกก็ส้ม บางดอกก็ชมพู นะคะ แล้วก็บางดอกนะคะที่เป็นทูโทนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจปลูกดอกแพรเซี่ยงไฮ้ที่เป็นทูโทนต้องเข้าใจนะจุดนี้ด้วยนะว่า เขาไม่ได้เป็นทูโทนทุกดอกนะคะ ก็จะมีหลงเป็นทูโทนขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมกันเรื่อยๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้สีสวยๆที่บ้านเรานะคะ ก็ โทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ Line แอดก็ YUNG นะคะ ใส่เครื่องหมายแอดก่อนนะ แล้วก็ใส่ YUNG นะคะ ดอกไม้บ้านเราส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ ปลูกไม่เป็นมือใหม่อะไรอย่างนี้ บอกกันได้ค่ะ เราสอนปลูกนะคะ มีวิธีปลูกให้เนาะ สมมุติว่าสั่งซื้อแล้วนะคะ เลือกพื้นที่แดดจัดๆนะคะ ปรุงดินปลูกเอาไว้เลยนะคะ ของไปถึงแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้ทันทีนะคะ สบายมากเลย นี่แบบนี้นะคะ ชอบสีแบบนี้เรียก Orange Pink นะคะ สั่งกันเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมตัดนะคะ Orange Pink ค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย